Hilux Revo กระบะ 4 ประตู ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,800 ซีซี แรงม้า 204 แรงม้า ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 14 กิโลเมตรต่อลิตร สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเซลดับโตโยต้าริชค่ะ วันนี้ดับจะพามาชมกระบะ Hilux Revo 4 ประตูนะคะ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซีค่ะ 204 แรงม้าค่ะ พร้อมกับเครื่องยนต์เผาไหม้แบบใหม่ยูโร 5 ค่ะ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 14 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ กระจังหน้าดีไซน์ทันสมัยค่ะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี พร้อมกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพิ่มความสะดวกสบายเวลาขับขี่ค่ะ อีกทั้งยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ อีก 2 จุดค่ะ 1 นะคะ แล้วก็ 2 ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่อีกด้วยนะคะ แล้วไฟหน้ายังเป็นแบบ LED นะคะ ให้ความสว่างส่องสว่างชัดเจนค่ะ เวลาขับขี่ยามค่ำคืนหรือจะเป็นกลางวันนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ มาพร้อมกับซุ้มล้อดีไซน์ใหม่ค่ะ และล้ออัลลอยนะคะ แบบโครเมียมขนาด 18 นิ้วค่ะ และนี่เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ แบบโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเห็นสว่างส่องชัดเจนนะคะ และกล้องมองรอบคัน 360 องศาค่ะ ในส่วนของดีไซน์ด้านท้ายค่ะ ไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 เห็นสว่างชัดเจนค่ะ กล้องมองถอยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่ค่ะ และยังมีเซ็นเซอร์ถอยอีก 4 จุดด้วยกันค่ะ 1 2 3 4 ค่ะ เพิ่มความสะดวกสบายเวลาขับขี่ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ช่วงล่างแบบ Super Flex Suspension เพิ่มความนุ่มนวลเวลาขับขี่ได้เป็นอย่างดีค่ะ ในส่วนของภายในค่ะ เสริมความปลอดภัยด้วยถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งค่ะ และพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มีกระจกตัดแสงอัตโนมัติค่ะ และเครื่องเล่นหน้าจอสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ค่ะ และระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิแยกได้ 2 ฝั่ง อีกทั้งเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดค่ะ สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้ง Eco Mode และ Power Mode ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งลูกค้าสามารถปรับเป็น 4 High และ 4 Low ได้จากตรงนี้ค่ะ เบาะหนังวัสดุพรีเมียม พร้อมระบบปรับไฟฟ้าด้านคนขับค่ะ และยังมีช่องแอร์ด้านหลังสำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Hilux Revo กระบะ 4 ประตูที่ดาพาชมวันนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรืออยากทดลองขับ สามารถนัดทดลองขับได้ที่โชว์รูม Toyota Rich โชว์รูมใหญ่เยื้องวัด7ยอด หรือสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผ่านช่องทาง Facebook YouTube และ TikTok ของ Toyota Rich ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ดาขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ